ดีทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผม มาตัดคลิปตอนมันไข้นั่นเอง <laughs> เอาล่ะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา สอนทำแอนิเมชั่นแบบง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยให้ทุกคนมีแอป ibisPaint พอทุกคนโหลดแอป ibisPaint แล้วให้ทุกคนกดเข้าไปครับ แล้วก็รอ พอทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่คำว่าแกลเลอรี่ของฉัน ทุกคนกดที่บวกซ้ายมือล่าง เอาละพอทุกคนกดแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ให้ทุกคนเลื่อนไปล่างสุดเลยครับ ทุกคนเลื่อนมาล่างสุดแล้วมันจะมีคำว่าภาพเคลื่อนไหว ให้ทุกคนเลือกเลยครับว่าคุณจะเอาขนาดแบบไหน ถ้าที่มีรูปตัว P สีทองคือต้องเติมนะครับ อันนี้ผมจะเอาแบบนี้ แล้วก็ทุกคนเลือกเฟรมต่อวินาทีนะครับ นี่ผมปกติผมจะปรับไว้สักประมาณ 9 นะครับ จะปรับไว้ 9 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเริ่มวาดรูปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดสักอันแล้วกันนะครับ คือคลิปนี้สอนแบบลวกๆนะครับ คลิปนี้มันไม่ได้สอนละเอียดมาก ถ้าทุกคนอยากดูละเอียดมากก็ดูช่องอื่นเอานะครับ
บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบ
เมื่อเสร็จแล้วให้ทุกคนกดไปที่ลูกศรชี้ไปทางซ้ายแล้วให้กดบันทึกวิดีโอภาพเคลื่อนไหวให้หลังนั้นให้กดโอเคปั๊บนี่มันก็จะบันทึกใช่ไหมครับ ทีนี้ให้เราออกแล้วไปเข้าแอป CapCut ซึ่งไอแอป CapCut ผมจะไม่สอนอะไรมากครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนใช้แอป CapCut เป็นอยู่แล้ว พอเข้าแอป CapCut มาให้เราสร้างโปรเจกต์ใหม่เลยครับ แล้วก็ให้เราเลือกวิดีโอที่เราบันทึกมาเมื่อกี้
แค่เพียงคำลา หนทางคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
คนตรวจเช็คไว้ได้ก่อนเลยนะครับ ว่ามันโอเคหรือเปล่าสำหรับประมาณ <coughs> นี่เลยที่กูบอกว่า <coughs> ครับ ก็ให้ทุกคนตรวจเช็คก่อนนะครับ ว่าคลิปวิดีโอประมาณนี้ได้หรือเปล่าถ้าคุณยังรู้สึกไม่พอใจก็ให้ทุกคนกดคัดลอกไปนะครับ ให้กดคัดลอกคลิปแบบนี้ เพื่อทำให้ความยาวคลิปมันเพิ่มขึ้นแบบนี้จนกว่าเราจะพอใจนะครับ แต่ถ้ามีแบบฉากอะไรนู่นนี่นั่นมาเพิ่มผมแนะนำอย่าดีกว่า ถ้าไม่ใช่แบบพูดรัวๆแบบนี้นะครับ ก็พอได้นะทุกคนพากย์เสียงอะไรลงไปก็ได้ครับ พากย์เสียงเสร็จก็ปรับบงปักเสียงอะไรให้เรียบร้อยแล้วกด ส่งออกได้เลยแค่นี้จบ อ๋อแล้วผมมี Discord แล้วนะ อย่าลืมเข้า Discord ผมด้วยลิงก์อยู่ใต้ description